สวัสดีครับภาคินัยสิงหะสวเมธีนะครับเป็น Product Specialist ของ Gold Integrate นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าตัว Hyptec เอช ที นะครับในรุ่น Luxury นะครับแต่ก่อนอื่นในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการใช้งานหน้าจอหลักนะครับก็ ถ้าเราเลื่อนจากด้านซ้ายขึ้นมานะครับเราจะพบกับหน้าต่าง shortcut หรือว่าทางลัดนะครับที่จะมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมดนะครับที่ง่ายดายนะครับตรงนี้นะฮะตัวล็อกหน้าต่างนะครับก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับความสว่างของหน้าจอควบคุมกลางนะครับไปจนกระทั่งปิดหน้าจอก็ทำได้ถ้าสมมติจะเปิดหน้าจอก็แค่เพียงเคาะเข้ามาเท่านั้นเองนะครับหรือจะเป็นโหมดการคงสภาพการใช้ไฟฟ้านะครับกดเข้าไปแล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดการคงสภาพการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีตัวไอคอนนะครับแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าเรากดเข้าไปนะครับก็จะสามารถที่จะออกจากการคงสภาพการใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับแบบง่ายดายแบบนี้นะครับ และต่อมานะครับเราสามารถแก้ไขตัวเมนู shortcut ได้นะครับสำหรับถ้าเป็นรุ่นประตูปีกนกเนี่ยหรือว่าตัว Gullwing Door นะครับผมแนะนำนะครับให้นำตัว ฟังก์ชันนะครับในการเปิดปิดประตูรถเนี่ยมาอยู่ที่หน้า shortcut เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เวลาเราใช้งานตัวรถเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ที่ง่ายมากขึ้นนะครับตัวเบาะนะครับมีให้เลือกนะครับนำมาใส่ได้เพียงแค่กดค้างไว้นะครับแล้วก็ลากมาได้เลยแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับทีนี้เนี่ยตัวฟังก์ชันต่างๆของตัวรถเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ตรงบริเวณ shortcut ของหน้าจอแล้วนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นพวกส่วนประกอบต่างๆนะครับมัลติมีเดียนะครับแผนที่นะครับก็เช่นเดียวกันครับสามารถลากวางมาเพิ่มได้นะครับใช้งานได้อย่างสะดวกสบายไปเลยทีเดียวสำหรับการปรับอุณหภูมิเพียงแค่เรากดไปที่ตัวปุ่มรูปพัดลมบริเวณกลางจอนะครับก็จะมีหน้าต่างนะครับในการควบคุมนะครับตัวเครื่องปรับอากาศของตัวรถนะครับทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนอุณหภูมินะครับเราสามารถ synchronize หรือว่าเราสามารถปรับแยกอิสระแต่ละฝั่งได้นะครับผู้โดยสารอาจจะไม่ได้ชอบอากาศหนาวนะครับคนขับเนี่ยขี้ร้อนก็ยังสามารถเลือกปรับที่แตกต่างกันได้นะครับหรือว่าสามารถ synchronize ได้นะครับก็จะอิงจากฝั่งด้านผู้ขับขี่นะครับไปเลยนะครับต่อมานะครับมีโหมดเย็นเร็วนะครับก็จะเป็นหน้าจอขาวๆแบบนี้ก็จะเร่งแอร์แบบแรงสุดๆนะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ย มีบรรยากาศที่เย็นมากขึ้นนะครับอันนี้ร้อนเร็วก็จะเป็นการเป่าอุณหภูมิเนี่ยให้อุ่นขึ้นมานะครับยี่สิบแปดองศานะครับอ่ะก็จะมีไล่ฝ้าด้านหน้านะครับไล่ฝ้าด้านหลังพร้อมกับกระจกมองหลังนะครับกระจกมองข้างนะฮะ อ่ะตัวนี้นะครับสามารถใช้ในกรณีที่ไล่ฝ้ากระจกมองข้างได้ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นการหมุนเวียนอากาศนะครับ ออโต้นะครับหมุนเวียนภายในนะครับ นำอากาศภายนอกเข้ามานะครับต่อมานะครับทิศทางของตัวลมนะครับ อ่ะล่างแล้วก็ด้านหน้านะครับเนาะก็เป่าเท้าแล้วก็เป่าตัวนะครับหรือว่าอันนี้จะเป็นเป่าทางด้านบนนะครับขึ้นมานะครับก็เป็นการไล่ฝ้าด้านกระจกหน้าด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ขอปรับอุณหภูมินิดนึงนะฮะเป็นคนขี้ร้อนนะครับ อ่าต่อมานะครับมีโหมด Eco ด้วยนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเนาะก็จะช่วยทำให้การเปิดแอร์เนี่ยนะครับมีการประหยัดพลังงานที่มากขึ้นด้วยนะครับหรือว่าจะเปิดโหมด auto เลยก็ได้นะครับ อ่าก็จะปรับในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับและก็ยังมีฟังก์ชันนะครับที่เป็นกรองอากาศนะครับแสดงนะครับ Air Quality Index นะครับก็คือค่า เอ คิว ไอ นะครับว่าตอนนี้สภาพอากาศในรถหรือว่าในห้องโดยสารของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมียอดเยี่ยมนะครับดีพอใช้แย่อะไรแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นค่ามลพิษของตัว พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็รถของ Hyptec เอช ที เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Luxury หรือว่า Premium นะครับก็จะมีระบบกรองอากาศด้วยนะครับเขาก็จะกรองอากาศให้เป็นอากาศบริสุทธิ์นะครับ เนาะก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แคร์ผู้ใช้งานมากๆหนึ่ง หนึ่งฟังก์ชันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานเครื่องปรับอากาศของ Hyptec เอช ที นะครับต่อมานะครับจะเป็นปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้านะครับกดเปิดปิดได้นะครับ อ่าปุ่มหมุนเวียนอากาศนะครับภายนอกเข้าข้างในนะครับแล้วก็หมุนเวียนอากาศภายในนั่นเองนะครับก็จะเป็นสามโหมดตรงนี้นะครับสำหรับการใช้งานโหมด iSpace ที่เป็นรูปหน้าต่างตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งจะเข้าสู่โหมด iSpace นะครับ iSpace เนี่ยจะมีอยู่สามโหมดด้วยกันครับคือโหมดงีบหลับนะครับโหมดเสียงธรรมชาติและก็โหมดแคมป์ไฟโหมดงีบหลับเนี่ยในกรณีที่เราอยากงีบหลับนะครับสามารถตั้งค่าได้ทั้งสองเบาะเลยนะครับสามารถตั้งเวลานะครับว่าเราจะหลับเป็นระยะเวลากี่นาทีและเขาทำการปลุกให้เรานะครับเมื่อเราเปิดฟังก์ชันนี้นะครับตัวเบาะจะเอนลงนะครับอยู่ในท่านอนนะครับเพื่อให้เรางีบหลับอย่างสบายใจนั่นเองนะครับ และเราก็ยังสามารถที่จะปรับนะครับธีมของตัวเสียงนะครับแล้วก็ตัวภาพนะครับของหน้าจอได้นะครับเพื่อ เป็นการพักผ่อนที่ดีอีกด้วยนะครับ